แก้สมการเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นเศษส่วนแบบนี้ทำอย่างไรมาดูกันนะครับ อ่าอันนี้เป็นลักษณะของเรื่องเลขยกกำลังนะที่มีฐานเป็นเศษส่วนปกติฐานมันเป็นจำนวนเต็มใช่ไหมไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวเราจัดการนะครับทำให้เศษส่วนเป็นฐานฐานเดียวได้ไหมได้ เช่นอันนี้ เก้าเนี่ยก็คือสามคูณกันกี่ครั้งสองครั้งโอ้โหเรามีเลขเลขชี้กำลังอยู่ข้างล่างใช่ไหมตีขึ้นไปนะครับเป็นสามกำลังอะไรครับติดลบสองนั่นเองนะครับจากกฎเลขยกกำลังก็คือหนึ่งส่วน a กำลัง n ก็คือ a กำลังติดลบ n นะครับนี่ได้หน้าหนึ่งตัวนะครับต่อมาหนึ่งส่วนแปดสิบเอ็ดคืออะไรก็คือหนึ่งส่วนสามคูณกันกี่ครั้ง สี่ครั้งนะครับสามคูณกันสี่ครั้งก็สามกำลังลบสี่ไปนะครับต่อมาหนึ่งส่วนสองร้อยสี่สิบสามนะครับก็คือหนึ่งส่วนสามกำลังอะไรครับกำลังห้าตีขึ้นไปกลายเป็นสามกำลังติดลบห้าไปนะครับ โอเคส่วนเลขเก้าก็สามกำลังสองไม่มีปัญหานะครับอ่ายกแทนค่านะครับหนึ่งส่วนเก้าก็คือสามกำลังลบสองทั้งหมดยกกำลัง x คูณกับหนึ่งส่วนแปดสิบเอ็ดก็คือสามกำลังติดลบสี่ทั้งหมดยกกำลัง สองเอ็กซ์ ต่อมาหนึ่งส่วนสองร้อยสี่สิบสามก็คือสามกำลังติดลบห้าทั้งหมดยกกำลังอะไรครับ x ไปนะครับแล้วก็คูณกับเลขเก้า เก้าคือสามคูณกันสองครั้งทั้งหมดยกกำลังยี่สิบสองนะครับ เท่ากับหนึ่งส่วนสามก็คือสามกำลังอะไรครับสามกำลังลบหนึ่งโอ้โหมีเลขชี้กำลังติดลบหมดทุกอันเลยนะฮะ อือ อ่ะก็ใช้หลักการของเลขยกกำลังนะครับก็คือถ้ามันมีเลขชี้กำลังซ้อนกันซ้อนกันนะขับมอไซค์ซ้อนกันนะฮะก็คูณกันเลยได้ m คูณ n นะครับ โอเคนะจากนั้นได้สามกำลังอะไรครับติดลบ สองเอ็กซ์ คูณกับสามกำลังอะไรฮะเอาสี่คูณกับ สองเอ็กซ์ ได้ลบ แปดเอ็กซ์ ต่อมานะครับก็ห้าคูณกับ x ก็ได้ลบ ห้าเอ็กซ์ นะครับ สุดท้ายนะครับก็นี้ก็สองคูณกับยี่สิบสองกลายเป็นสี่สิบสี่นะครับแล้วจับเท่ากับสองกำลังสามกำลังลบหนึ่งนั่นเองนะครับโอเค ฐานเหมือนกันคูณกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับเอาเลขชี้กำลังบวกกันตัวแปรบวกกันก่อนลบสองลบแปดก็เป็นลบสิบบวกอีกห้าก็เป็นลบสิบห้าลบสิบห้า x นะฮะแล้วก็มาบวกใครบวกสี่สิบสี่นะครับจะเท่ากับสามกำลังลบหนึ่ง ฐานเท่าไหมฐานเท่าตัดทิ้งปั๊บนะฮะก็เราเลขชี้กำลังมาเท่ากันนะครับโอเคจากนั้นตัวนี้ ย้ายข้างไปก็ได้ย้ายข้างไปลบก็เป็นลบอะไรครับลบสี่สิบห้านะฮะสี่สี่ลบหนึ่ง นะฮะสี่สี่บวกหนึ่งก็เป็นลบสี่สิบห้านั่นเองนะครับอ่าต่อมาได้ลบสิบห้าหาร อ่าลบสิบห้า x เท่ากับลบสี่สิบห้าเนาะเอาลบสิบห้านี้จากคูณย้ายไปหาร ย้ายไปหารซะคำตอบนะครับลบหารลบเป็นบวกสี่ห้าหารสี่ห้าหารสิบห้ากลายเป็นสามนั่นเอง จากนั้นยังไม่จบนะฮะ x ยกกำลัง x ลบหนึ่งโอ้โหเอาสามยกกำลังสามลบกับหนึ่งนะครับอืมแทนค่า x เป็นเลขสามต่อมาได้สามกำลังสองตอบเก้านั่นเองโอเค